สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอเนี่ยแล้วครับ กับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ผม วันนี้ก็มา อัปเดตทุเรียน ชุดแรกครับ ดอกแรกที่กำลังบานนะผม ต้นนี้ก็ ดอกชุดแรกก็บานไปแล้วครับผมร่วง วันนี้ก็จะมา กวาดโคนครับ แต่ต้นนี้มันยังบานไม่หมด ก็มี ไม่กี่กิ่งครับบานนี้ มีกิ่งนี้ที่บานแล้ว แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ข้างบน ปะปลายครับนิดหน่อย ไม่เยอะ รุ่นนี้เยอะครับ ตอนนี้ก็เป็นมะเขือพวงเล็กฮะ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยครับผม ว่าจะงดน้ำ ให้ดอกมันออกเพิ่มฝั่งนู้นครับผม ก็ไม่น่าได้งดแล้ว ตอนนี้ก็ดอกบาน หมวกก็ แกะหมวกนะครับ เดี๋ยวพวกแมลงเพี้ยไฟเพี้ยอะไร มันจะเข้ามาดูดน้ำเลี้ยงครับหลบซ่อน หนึ่งออก ช่วงนี้ก็มาลุ้นกันครับฝนตก ว่า หางแย้เรา มันจะอยู่หรือจะไปครับผม ตอนนี้ก็ยังดีอยู่ครับ เขย่าสะบัด ก็ ไม่หลุดร่วงครับผม ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ยังบานไม่หมดเหลือช่อนี้ก็กำลังบาน แต่ต้นนี้ ที่มัน ดอกชุดแรกมีต้นเดียวครับ ที่มันมาทั้งต้นแล้วก็บานบานเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็กวาด กวาดโคนออกหมดแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ครับผม อันนี้ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยครับปล่อยๆ ก็บานไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ร่วงหมดแล้ว หมวกเหลือแค่นี้ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าใช้ได้ครับผม ยังไม่ร่วง อาหารก็ ฉีดไปแล้วก่อนฝนตกก็โชคดีไปครับ ก็น่าจะได้อาหารชุดนั้น ก็เลยยังอยู่ดี ก็ <coughs> ร่วงบ้างครับแต่ไม่เยอะ ไม่เป็นไรนิดหน่อย ดอกนี้ก็ไม่สมบูรณ์ น่าจะหนอนกินเน่า ทิ้งครับผมข้างบนก็ หางแย้ตอนนี้ก็ไหม้ ได้ประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งครับ <coughs> มันอยู่ที่ ประมาณนี้ดำๆตรงที่นิ้วผมเนี่ย ได้สักครึ่ง ก็น่าจะเริ่มฉีดยาได้ครับผม ตอนนี้ก็ฝนตก มันก็ยังฉีดไม่ได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ดอกก็ร่วงหมดแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมก็ จะกวาดโคนต้นนี้หน่อยนึง เดี๋ยวพาเดินดู อีกสักสองสามต้นนะผมว่า ฝนตก จะมีดอกร่วงหรือเปล่าครับ เพราะช่วงนี้ น้ำเยอะเหลือเกินครับ ต้นนี้ก็ ไม่ร่วงครับผม ตอนนี้ก็เป็นมะเขือพวง มะเขือพวงเล็กมะเขือพวงกลางไปแล้วครับ ในบางรุ่น กระดุม ไม่เริ่มไม่มีแล้วครับ ก็พัฒนาไปแล้ว เป็น ก็ร่วง นิดหน่อยครับ ดอกสองดอกก็ถือว่าโอเคใช้ได้ อาหารที่ฉีดไปก็ ทำงานได้ดีครับผม <laughs> ผมก็ลุ้นอยู่หลายวันสองสามวันฝนตกไม่ได้มาดูครับ หวั่นๆเหมือนกันนะผมว่า ดอกมันจะร่วงหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าโอเคผมไม่ร่วง แต่ก็มีดอกฝ่อไปบ้างครับแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะมันเป็นเรื่องปกติครับพี่ถีบน้อง ก็ดอกมาพร้อมยอดเลยครับ ก็โอเคไม่เป็นไรใช้ได้ ดอกบานก็มีกำลังบานปีนี้หลายรุ่นครับผม พามาดู แยะ ตอนนี้หางแย้ก็กำลังไหม้ นี่ร่องรอยการหลุดร่วงไปหนึ่งช่อ ไม่เป็นไรครับ ลองเขย่าแล้ว เขย่าแบบนี้ไม่ร่วงก็ผมก็ว่า น่าจะโอเคแล้ว ฝนเยอะขนาดนี้ มันไม่ร่วงไม่สลัด เดี๋ยวฝนหยุดก็ เพิ่มอาหารอีกสักหน่อยครับ ก็กำลังบาน เดินดูอีกสักต้น ดอกเข้ามาไม่ค่อยเต็มผมว่าจะงดน้ำดอกเพิ่มสักหน่อย ฝนก็มา ก็ต้องปล่อยแล้ว ได้แค่นี้แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าฝนหยุดเผื่อมันจะออกมาอีก <laughs> แต่มันก็ไม่น่า ไอ้นี่ ขึ้นเกล็ดแล้วครับ ช่อนี้ ที่ปลายมือผมเนี่ย นี่คือดอกแรกจริงๆ อันนี้ก็บานร่วงแล้ว ดึงหมวกช่วยเนี่ย เห็นพวกเพี้ยไฟเข้ามาหลบซ่อน ต้นนี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับมีเป็นบางกิ่ง มันเหมือนช่วงนั้นมันกำลังจะดอกกำลังจะแทง แล้วผมก็มาลดน้ำเร็วเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าฝนมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ จากตาดอกก็ไปเป็นแขนงซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไรผม เพราะต้นมันก็ อายุมันก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ให้ ไม่รีบบังคับมันเท่าไหร่ครับ เนี่ย ปกติมันต้องเป็นตาดอกครับ แขนงออกมา เต็มเลย แต่ไม่เป็นไรครับ มาเท่าไหนเอาเท่านั้นครับ เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้ก็บาน บานหมดแล้ว เหลือ รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง ข้างบนนั้นก็ บานแล้วก็มีรุ่น มะเขือพวงเล็ก รุ่นรุ่นเดียวกันกับต้นนู้นนะ นี่ผมออกมา มันออกมาพร้อมพร้อมยอดนะ ยอดมาด้วย ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่าได้อยู่ ส่วนฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะ รุ่นมะเขือพวง พาเดินไปดู สักหน่อย ช่วงนี้ฝนเยอะ พื้นที่ไหน ฟ้าเปิดก็มีโอกาสก็ฉีดบำรุงดอกได้เลยครับผม เสียวๆกลัวมัน จะหลุดร่วงครับผม นี่ครับ จากตาดอก ก็เป็นแขนงไปซะ ฝนเยอะเกิน นี่ครับ นี่ฮะ ดอกด้วยแขนงด้วย แล้วก็ร่วงด้วย ไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่มี ตอนนี้ก็ไม่น่าออกเพิ่มแล้ว น่าจะเท่านั้นแล้วนะครับ ข้างบนนิดหน่อย นี่ก็กำลังบาน บานไปแล้วก็มี นี่ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับผม เจอฝนไปก็ยังยังอยู่ ยังรักกันดีครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดต ดอก ทุเรียน พอเจอฝนมาก็ หวั่นๆเหมือนกันนะผม แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยัง ยังอยู่ ก็ยังไม่ร่วง ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ร่วงตกใจเลยครับ ส่วนมากก็มะเขือพวงเล็กใหญ่ โอเคผม สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตทุเรียน ดอกแรกหางแย้ไหมครับผม กับการ เจอฝน มาลุ้นกันครับว่า จะอยู่หรือจะไป สู้ๆครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ เจอฝนอยู่ตอนนี้ ดอกถึงระยะไหนกันบ้างแล้วครับผม คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับผม อัปเดต ทุเรียน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะพาไปไหนอัปเดตตอนไหน เหมือนต้นนี้ก็ ออกไม่กี่กิ่งครับผม ที่ฝั่งนี้ก็ไม่ออกเลย มีตาบ้างครับ แต่มันเป็นแขนงไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับผม เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ